บังข้าวหลามพี่น้องไม่เฮ็ดข้าวหลาม ถึงฤดูกาลเก็บเกี่ยวเสร็จก็ เฮ็ดกินเฮ็ดข้าวหลามกินครับเป็นข้าวข้าวข้าวไหม้นะ ข้าวหลามคืออุ้ยอุ้ยไปเคาะอย่างนั้น ก็คือเอาไม้ข้าวเหนียวใส่บังแล้วก็ไปเผานะครับข้าวหลาม แต่กรรมวิธีเฮ็ดแต่ละคนมันบ่คือกันครับ อันนี้เฮ็ดกินว่าไม่เฮ็ดขายก็เฮ็ดสูตร บ้านๆนี่แหละ อันนี้เป็น น้ำข้าวเหนียวที่ หมัก เพื่อนว่าแช่น้ำตาลแช่น้ำเชื่อมเรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่จะกรอกลงใส่บัง ผสมกับข้าวอันนี้เป็นส่วนส่วนน้ำ กับข้าวผสมกันแล้ว อันนี้อย่างอันนี้หัวกะทิไว้แต่กรอกอีกรอบนึง อันนี้เกี่ยวมาเนี่ยอันนี้อย่าง
อันนี้เขากำเพิ่นสิเฮ็ดแบบ
อ๋อนี่เขาเป็นเป็นหุงก่อนเด้ไปหุงก่อนปะ
เขาจะเป็นหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเอา
นี่ครับโอ้ยหอมกะทิ กะทิกะทิต้องเป็นกะทิคั้นเองครับกะทิสด มะพร้าวประมาณจัก
เก้าหน่วยพุ่น
เก้าหน่วยครับ
เก้า หน่วยสิบหน่วยพุ่น
เขาประมาณจักโลสิบโลปะ เขาประมาณสิบโล
ฮอดบ่ห้าโลได้หรอบ่
ห้าโลติ
สิบโล
ปริมาณ
บ่น่าสิฮอดสิบ
มันต้องตวงกันให้ได้กันเพราะว่า มันจะได้ออกรสชาติได้หวานมันมันมัน
มันเพิ่นเทน้ำมาให้จักหน่อยนะ แนะนำกินนะเทมาอีกหนูเขาสิคั่นเอาหางมัน
นำเสนอโดยยายศรี
เห็นไหม
เดี๋ยววันนี้จะพาเบิ่งวิธีการเฮ็ดข้าวหลามกันพี่น้องครับว่าเพิ่นเฮ็ดขั้นตอนมีแนวใดแหน่
บอกเลย
อ๋อแบบบ้านๆนะครับกำลังสิกรอกที่บังนะครับนี่คือบัง นี่ ตัดมาแล้วครับไม้ก็ต้องเป็นไม้แบบ ไม้ปีนี้เนาะ
ไม่อ่อนตัวเนาะไม่อ่อน
ไม้ปีนี้ ไม้แก่เฮ็ดบ่ได้ครับไม้แบบมีเกียร์ มีเกียร์ก็หมายถึงว่า เนี่ยมันมีเกียร์ข้างในครับพี่น้องเห็นอยู่ ดมมันจะรู้สึกหอม อันนั้นใส่บ่ได้ถึงเป็นไม้อ่อนอะไรมันก็ มันจะเป็นแมงเป็นมอดขิว
ถ้าเป็นอีหลีย่ามาเฮ็ด
บางเขาล้านยังคือว่าตัดยาวกระดอกเลย
บางหน่อยบางใหญ่ครับสมกันไปครับ
มันยาวอันไหนมันยาวผมก็จะแม่นตัดอย่างยาวกระดอกอันนี้ เนาะมึงว่าบ่ มีการนับมั้ง
ซิมก่อนปะใช่
มันว่า
ต้องซิมก่อนไหม
กินน้ำเบิ่ง
ฮะ
กินน้ำ
กินเบิ่งเจ้าหวานพอบ่สองเจ้า
กินน้ำเบิ่งมันหวาน
ต้องชิมก่อนครับ โอ้หวานนัก ไม่
นี่หวานยังแค่อันนี้เดี๋ยวใส่น้ำอันนี้อีกยิ่ง
หวานครับ
มันไม่ใส่ออกมา น้ำต้มเอง
รสชาติออกหวานหวานมันมัน
เปรี้ยว
ก็ย่อยแบบไหนย่อยลงนี่ติย่อยออก
ก็เคาะแห้งไอ้เด้อเคาะค่อยๆบ่เคาะหลายมันก็บ่ติดเกียร์เด้
แยกน้ำลงไปน้ำแดดไปจุด เพิ่งไปตายเกาหลี
ไม่ต้องแทงแห้งสิ
เนี่ยพอดีๆล่ะเที่ยวแค่ข้าวสิเนียน
เอาเต็มมั้ พอวะ พอเนาะ
บ่ต้องเอาเต็มล้นเด้อเพิ่น
หืม
อันมากหน่อยมาใส่อันถูก
หอมมากหอมกะทิมาก
หน่อยก็หน่อยโพด
กับข้าวแม่มันได้ของเลย ก็ไอ้ตากับแกมันต้องเดียว
พอยังพอก่อนเบรกไว้ก่อน
หนึ่งสอง
นี่แหละครับกรอกแล้วนาน
เออน่ามันสิเสียบนี่ละ เฮ็ดไปแล้ว อืม
บังนี่เลยยีแซ่บ น้อยเขาคน
เทลงหมดแล้วจ้ะ
เขายกบ้านให้แล้วว่าเขาไปไหน
เข้าไปใส่ล่ะ
เอ้าเอาโซกเอาสารเขามาปลูก
หยิบไปเอาหนวดปลาหมึกเดี๋ยว เอาหลันนี้อม
ก็หมดแล้วแหละ
ฮะ
ก็แบ่งให้พี่รองไป
อุ้ยผมมึกตรงนี้ไม่ใช่แล้วครับเออมันเป็นตัวเกรงใจไม่อย่างเอาไว้หยุดแล้วไม่ไหวว่าท้องเดี๋ยว
ที่เผาข้าวหลามอ่าทางนี้หนึ่งที่ นั่นไม่สวย
นี่ โอ้ยหล่นใส่มาจ้อยเอ้ยนี่มันเข้ากำดีกว่า
ไม่มีสองถังนะพ่อ สองถังก็อาจจะอีกนึงเข้ากำอีกนึงเข้านั้นเนี่ย
โอ้ยเราไม่เป็นเลย เราไม่สวยเลย
ให้ตามมันเหราให้ ทำไมต้องเหลาด้วยพ่อ
เราให้ปอกง่าย
อุ้ยผมพ่อทำเป็นรอยแล้วน่าจะดึงออกมาเลย
โอ้ตายเอาเป็นอะไรใจ
พอก่อนไหมพ่อพอก่อนไหมพ่อ
เอาละ